สวัสดีครับมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นตู้ลำโพง Active ขยายในตัวยี่ห้อ Behringer แบรนด์ดังจากประเทศเยอรมันนะครับ เป็นตู้ลำโพงรุ่น ดี อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า ดี เอส พี ดี เอส พี ก็คือ Digital Signal Processor นะครับ เป็นตู้แอมป์ขยายในตัวขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์เลยนะครับ ตู้ลำโพงก็เป็นดอก สิบห้า นิ้ว สอง ทางนะครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงเหล็กแบบโค้งนะครับ ทีนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็มีที่จับด้านบนก็มีที่จับด้วยนะครับ รุ่นนี้จะตะแคงข้างทำเป็นตู้มอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีหน้าจอเปิดสวิตช์ จะมีโหมดในส่วนของโหมดปรับเป็นแบบมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสอง Input นะครับแบบ combo jack แล้วก็มีช่อง Line Out แล้วก็สวิตช์เปิดบลูทูธแล้วก็ช่อง Aux In นะครับ สามจุดห้า มิล หน้าจอเป็นจอดิจิตอล จอ แอล ซี ดี นะครับ ทีนี้ก็ กดเข้าไปนะฮะก็จะเป็นเมนูต่างๆเลยนะครับ ปรับโหมด เลื่อนก่อน จำลองเสียงแบบ Music ดี เจ อะไรประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ ออกนะครับ location จะเป็นแบบ normal หรือว่าเป็นแบบมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ปรับ low mid high ก็ได้ครับ เซตค่าต่างๆ เซตค่า delay ปรับเป็นเสียง sub bass ก็ได้นะครับ เซต หน้าจอนะครับ หรือจะคืนค่าโรงงานก็ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับที่ตัว นี้แหละครับ ตัว dial เนี่ย เป็นตู้ ดี เอส พี น่าใช้มากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ลูกค้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้าน มีบริการจัดส่งให้นะครับ ฝากลูกค้าไว้ด้วย ตู้ Behringer รุ่น ดี อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า ดี เอส พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ